เป็นสองรอบ
คนมันน้อยคนน้อยปอน
รอบสามไปปอนไป ไม่หรอ
ไม่หมายถึงตอนเป็นอูฐไอ้อะได้มาเป็นสองรอบเลย เฮ้ยหวัสดีพี่งู
ไม่ใช่เหรออยู่ตรงนั้นเหรองูอ่ะ
ไม่ไหน
งูอยู่ตรงนี้
ฮัลโหล
เฮ้ยเมื่อกี้
งูอยู่ไหน
เห็นหางใครแวบๆมีใคร ไอ้แมงมุม
หางอยู่
เฮ้ยพี่เมี่ยงพี่เมี่ยงพี่เมี่ยงงูมานี่หน่อยงูมานี่งูมานี่
เรียกเก็บมดกันเลย
ไว้เดี๋ยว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 ระวังระวัง
ระวังระวัง ต้องการ
เปิดมากูก็ตายเลยแย่แย่
ไม่เห็นมดอ่ะมันเห็นขาแล้วนั่นอะไรอ่ะตรงบ้านหลังเขียวๆนั่นคืออะไรอ่ะฮะไหนมาคุยกันดิ
เฮ้ยใครทำอะไรตรงถังขยะ
แตก
ไอ้งูหยุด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 มีใครจะขายไหม
ทำอะไรหยุดก็โดนยิง
ไอ้เหี้ยไม่พูดตายนะ เฮ้ยเราเห็นนะไอ้เหี้ยหลังมาดำอ่ะ
ไอ้หมี
อะไรก็ยิงเลย อะไรก็ยิงบ้านเลย
ไอ้ฟลามิงโก้
หาไม่เจอ
ให้พูด
งูส่งตายแล้ว เมฆงูส่งตายแล้ว
เออ ตาบอดเลยนะ
โอ้โห ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา
มีตัวเล็กตัวหนึ่งไปไหนวะ
โอ้โหดูมันโดดดูมันกระโดดดูมันกระโดด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดเรื่อย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะอ่ะ กูเห็นอะไรแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นั่นแหละตรงหน้าเลยเมฆ
งูฉกไปแล้ว
งูฉกตายแล้วเมื่อกี้ ในถังอ่ะ
กินก่อนงำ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 
ไอ้ ดูข้างบน
จุก
โอ้โห
จุกกูแหละ ไอ้เหี้ยเหลือสามตัวมันอยู่ไหนวะ
ให้ทาย
เรียกเลยเรียกเลย
เสร็จแล้ว
เรียกมึงเดินย้อนกลับมา ออกมาจากบูธอ่ะ มึงเห็นว่าตรงร้านขาย
มันเนียนได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นนี่อ่ะมันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยแบบสีแดงแม่งสีแดงแม่งดึงสายตาไอ้เหี้ยมองเหี้ยอะไรไม่เห็น
ตัวใหญ่
ตัวเล็ก
ไอ้แบบเหี้ยนี่เหี้ยอะไร โจวะ
โดนพวกกูโดนกูแน่เด็กอี
เกิดข้างๆหันด้วยโอ้โห
ถ้าตัวเหี้ยอะไรเดินอ่ะ กูเห็นละ
ปลาไปแล้วจ้าปลา
เห็นก็ไปยิงเห็นก็ยิง
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
โอกาสโอกาสโอกาสอย่านะ
เราจะเจอกันบ่อยอะไรสองคนเนี่ย
อย่านะ กูไปแล้วบาย
เราไปอยู่ในน้ำกันมั้ง
ในบ่อในบ่อ
เฮ้ยเขาบอกห้ามยิงบ้าน้ำยิงไม่ใช่เออ
อะไรยิงได้อะไรยิงได้
ถ้าอะไรอ่ะถ้าอะไรอ่ะยิงได้
อ๋อโอเค
แต่ไม่ยิงขา
ได้อย่าให้เจอนะ อย่าให้เจอนะ
พยายามอย่ายิงอ่ะ
อย่ายิงแม่งหมดแมปนั่นแหละเหี้ย
นี่พยายามอย่ายิงพยายามอย่ายิง ใช้คำว่าพยายามอ่ะยิงมันจังหวะแบบ จะยิงอ่ะ มันไปโดนอะอะไรเงี้ยนะ
ที่เมียง ตัวไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใคร แล้วทำไมมันมีปลาสองตัว คือเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยแล้วปลาอยู่ด้วยกันสองตัวคือเหี้ยอะไร
ตอนนี้ใครเป็น
เอาหาไม่เจอหาเจอแค่คนเดียว
ไอ้เหี้ยงูไอ้เหี้ยงูนี่เหี้ยมากเลยนะเนี่ย
พัน
ดิวิ
อืม
ไอ้เหี้ย
ชั่น
นาน
ไอ้เหี้ยไททันโนโบอาตัวนี้นี่เหี้ยมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว ไอ้เหี้ย ตายเลยเล่นด้วย
ใครแม่ง ไอ้แม่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ปะวะ
ยิงไปเลยยิงไปเลย
แม่ง
ล่าไปเลย
ไอ้เหี้ยอยู่กันครบเลยสัตว์
ต้องการ นักดนตรีคนหนึ่งครับ
ต้องการมือกีตาร์ครับ ไอ้กีตาร์
เฮ้ยพี่มาแล้ว
ไอ้งู
เนี่ยพี่เบน
เฮ้ยปลาตรงนั้น
โอ้ยเจ็บเจ็บ
พี่มาแล้ว
เอา
ไอ้ม่อน
ไป
เห็นปลาตรงนั้นไหม
คิวบัสเตอร์มัน
โอ้ยอ่อน
เรียบร้
แบบวะ
อย งูค่อยๆมา ไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่งรอดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ สองตัวเหี้ยนี่แม่งโยนเกมเลย
เอ๊ะ
มันทำเอง โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันมีมดมันเป็นแมงมุม
ไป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 
นี่มามามา
อพยพอพยพ อพยพอพยพ
ไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่อ่ะ
ภาพ
มันตัวใหญ่อ่ะ
มันชัดเจนเลย
ไม้อยู่นี่มาลายอยู่นี่ งูด้วย
ยิงมันก่อน
ดูดีน่ากลัว
กูตายยังตายแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ภาพแม่งชัดเจนไอ้เหี้ย
เก็บไปสอง
โอ้
เฮ้ยเก็บไปสองแล้วอ่ะไอ้เหี้ยลงแล้วรออะไรอ่ะ
ระวังนี่เหี้ย
เค เอียดเคแมงมุมสองคน
เอ้ยนกกระจอกเทศ
ว้าย แม่งปืนลั่น
เป็นอย่างเดียวกับฟอสไม่เห็นหรอก
ไว้อยู่
เห็นได้ไงวะ
ไว้อยู่
กูเห็นตอนมึงวิ่งลงมาไอ้เหี้ยแต่แม่งกูไปไล่นกกระจอกเทศอยู่
เค
ไว้อยู่ซีเดมู
พวกสัตว์เล็กอ่ะ ไอ้พวกตัวเล็กอ่ะช่างหัวแม่ง
จริง
ยิงตัวใหญ่ก่อนดีกว่า
ไอ้เบนไอ้เหี้ย มึงเห็นกูตายเลย
เอา
มันวิ่งไปดูแล้วมันเร็วมาก หายไปแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมันจู๊กันอยู่ตรงหน้ากูคือเหี้ยอะไรวะ
มันยิงไม่โดนด้วย
ไอ้ยข้างบนข้างบนข้างในข้างในข้างในเอา
เฮ้ยมาลาย
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้นกกระจอกตัวนั้นคือเหี้ยอะไรวะ
ตายยังไอ้เหี้ยยิงซ้ำเลย
เฮ้ยพี่ปาร์คแบบอย่างเหี้ยพี่มุมอย่างแย่
เฮ้ยยิงซ้ำ
อืม
แล้วจะวิ่งเร็วดำเหี้ยอะไร
เออ
บูสเหี้ย
ม่อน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  แมงมุมสองมดสองตัวเนี้ยอยู่ใกล้สีแดง
แค่แดงเลยแดง
ไอ้พูดน้ำคุยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ปากเปาะไอ้เหี้ย
เหลือ10 วิแล้วมันเหลือ10 วิแล้ว
ไอ้เหี้ยเมฆโคตรแขน
ไอ้เหี้ยกูเจอมึงไอ้เหี้ย
มันเหลือ10 วิแล้ว มันเหลือ10 วิแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เหลืองอะเหลืองเหลือง
ใส่เลยอันไปเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แมงมุมนี่หว่ามดด้วยนี่หว่า
มด
ไอ้เหี้ยใครมันไม่ตายเว้ย ตัวเล็กนี่น่าจะมีสัตว์ใหญ่ทำเหี้ยมันมีสัตว์ใหญ่ล่อเป้า
เฮ้ยมาลาย
เก้าเว็บ
โอ้ยเหี้ย
อะไรไม่เป็นอีกแล้วกู
เฮ้ยเมี่ยง
ขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
โอ้โห ตรงนั้นจริงอะ
นี่ โลหะเลย
เหี้ยมุมกูแม่งโคตรโคตรอมตะเลยเหี้ย
เอ้ยจิงโจ้
เฮ้ยขึ้นไปได้ไงอ่ะเฮ้ยขึ้นไปได้ไง
ไงไอ้เหี้ยไม่เคยเจอเลย ไอ้เหี้ยกูแม่งสุดยอด
ไปขึ้นไปได้ไงเวลาตัวนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยขอโอกาสให้แรดคนนี้เหี้ย ไอ้เนี่ยกูจะยืนอยู่ตรงนี้เป็นคนสุดท้ายอ่ะไอ้เหี้ยมึงยิงตัวอื่นเลยอ่ะ เวลาใกล้หมดค่อยยิงกูอ่ะกูอยู่ตรงนี้แหละกูไม่ไปไหนด้วย
หายตัววิ่งก่อนมันไปไหนแล้ววะ
อันเนี้ยมึงรู้แล้วว่าแรดแม่งอยู่แค่ตรงเนี้ยอ่ะ
เอ้ยนกกระจอกเทศ
กูเห็นนกกระจอกเทศตัวนั้นแม่งพยายามสัตว์เลย
มาจำไว้ก่อนมาจำไว้ก่อน
ไอโอมมึงรู้จักนี้ไปเหี้ยมุมมองของอิซากิโยอิจิไอ้เหี้ย กูแม่งเห็นทุกคนไอ้เหี้ย
ไปทุกคนเลยเหรอ
เออเหี้ยเอามึงค่อยๆเดินเนี่ยเออน่ะมึงเดินไ
ไม่รู้ได้ไงวะ
ต่ขอบมาเว้ยไอ้เหี้ยมันก็ขึ้นมาได้แล้วเว้ย มึงแค่เดินไต่ขอบมา
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีคนใต้ตีนไอ้เหี้ยเมฆอยู่สองคนสามคน
เอาไอ้เหี้ยโอ้โหจบแล้วจบแล้วมุมมองพระเจ้าไอ้เหี้ยจบแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
เสียหมอบ
โอ้โหกูเห็นแล้ว
เดี๋ยวหมด
หันก็
สิงโตไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ผักกันเลยด้วย
อีกตัวที่ไหนอีกตัวที่ไหนแอบอยู่ไหน
พี่เลยผักเลย
เลย
เอาไปไหนแล้ววะ
เอาเถอะ
เอาติดติดติด
เรียบเลย
ผักกันไปจะยากกันเลย
พี่เบี่ยงหออากาศ มีข้างบนอ่ะชั้นสองผมอ่ะข้างหน้าสองตัว
ชิบหาย
พี่ยิง เลยพี่ผมมอบยิงมาก่อน
เมา
เฮ้ยบังบังกระสุนบังกระสุนบังกระสุน
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดกูโยนขนาดนี้กูยังรอดอีกเนี่ย
โยนกระสุน
ไอ้เหี้ยกูอยู่
เก็บมึงไว้กินมันเก็บมึงไว้กิน
ข้างบนเลยนะ